สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ ชมดงชมไพร นี่ครับ ใบเหมือนหัวใจ หัวใจสีเขียว เป็นต้น อันนี้เป็นไม้ประเภทเครือครับชิงช้าชาลี หรือว่าบอระเพ็ดตัวผู้ อันนี้เป็นรากไทรไทรใบหยักหรือว่าไทรค่อย โพช้างป่า ผมเห็นโพค้างคาวอยู่ต้นหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับ โขดหิน ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆเพิงผาเตี้ยๆเล็กๆ โพค้างคาวหรือว่าเสน่ห์นางพิมพ์ จะเป็นพวกไม้ประเภทไม้โขดไม้แคะ อันนี้เป็นเปาะหูเสือ ก็เมื่อก่อนนะเขานิยมเอาไปทำบอนไซโขด ปลูกเลี้ยงไว้ดูโขด ใบก็จะเหมือนค้างคาวกลางปีก หรือว่ามองอีกทีก็จะเหมือน คนกำลังกางฝ่ามือมีจะงอยเล็บครบทั้งห้าเล็บ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ สำหรับท่านที่ชอบ เกี่ยวกับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร อันนี้ก็เป็นโพค้างคาวอีกต้นหนึ่งครับเป็นต้นค่อนข้างสูงมาก ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ